มาจ้าทุกคน บัดนี้พามากินข้าวเที่ยง จะเที่ยงแล้วล่ะจ้ะ อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นจ้ะทุกคน แล้วก็ปิ้งไก่ กับข้าวเหนียวจ้าทุกคน มามาทุกคนกินนำกันจ้า อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะ <laughs> จักสิคิดอยากกินหยังแหน่เนาะจ้ะทุกคน แต่ละมื้อ แซ่บๆนำกันจ้ะทุกคน กินอ่อมไก่
อืม
แซ่บอยู่เด้อ
อืมอืม
มาจ้าทุกคนมากินข้าวกับต๋อมกับลูกชายจ้า ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ ส่วนคลิปนี้กลับไปแล้วจ้ะทุกคน บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้า